วิกฤตผู้รักษาประตูของท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นดูเหมือนจะยังคงเป็นปัญหานะครับหลังจากที่ผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างกิเยโมวิคาริโอได้รับบาดเจ็บหนักเมื่อช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่ผ่านมานั่นทำให้กุนซือแอนจ์ ปอสเตโคกลูนะครับต้องหยิบเอาผู้รักษาประตูสำรองมาใช้ไม่ว่าจะเป็นเฟรเซอร์ฟอสเตอร์หรือแบรนดอนออสตินมาเฝ้าเสาแทนซึ่งก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์มากเนี่ยนะครับแม้จะไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีแต่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาดูเหมือนจะมีข่าวดีกับพวกเขาเกิดขึ้นเมื่อทีมกำลังหาทางออกด้วยการเซ็นสัญญากับอันโตนิน คินสกี้ผู้รักษาประตูวัย 21 ปีจากสลาเวียปรากเขาผู้นี้คือใครกันนะครับวันนี้เราจะพาไปดูสถานการณ์ของเจ้าตัวและไปไล่ย้อนดูเรื่องราวของเขากันสักหน่อยให้แฟนบอลสเปอร์ได้ติดตามเส้นทางของเด็กหนุ่มคนนี้ไปพร้อมๆกันก่อนหน้านี้คินสกี้เคยลงเล่นในลีกดิวิชั่น 2 ของเช็กเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2023 แต่ในฤดูกาลนี้นะครับเขากลับก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในยุโรปกลางและถูกนำไปเปรียบเทียบกับปีเตอร์ เช็กตำนานของเชลซีอย่างไรก็ตามนะครับมีบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังการเติบโตของคินสกี้นั่นก็คือพ่อของเขาซึ่งได้อนุมัติให้ย้ายไปอยู่กับไก่เดือยทองอันโตนิน คินสกี้ซีเนียร์นะครับเป็นอดีตผู้รักษาประตูที่ลงเล่นเกือบ 400 นัดในลีกเช็กและรัสเซียและลงเล่นในทีมชาติถึง 5 นัดเลยทีเดียวตั้งแต่สมัยเด็กนะครับคินสกี้จูเนียร์ใฝ่ฝันที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพผู้รักษาประตูเช่นเดียวกับพ่อนะครับและดูเหมือนว่าเขาจะอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้วพ่อของเขาคอยสนับสนุนเขามาโดยตลอดนะครับแม้กระทั่งในช่วงเจรจากับท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยในขณะที่ดานิเอลเลวีนะครับประธานสโมสรสเปอร์ได้เดินทางไปที่ปรากการพบกันกับพ่อของคินสกี้ก็พิสูจน์ได้เห็นถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญคินสกี้จูเนียร์ได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่าผมฟังพ่อมาจนถึงตอนนี้ถ้าไม่มีเขาผมคงไม่มีโอกาสอะไรแบบนี้ตั้งแต่แรกผมคิดว่าท็อตแนมเป็นทีมที่ดีและเป็นโอกาสที่ดีด้วยแต่ผมรอไฟเขียวจากพ่อการพบกับเลวี่ทำให้เขาเชื่อมั่นขึ้นฤดูกาลนี้ของคินสกี้ดูจะวุ่นวายเล็กน้อยนะครับในช่วงซัมเมอร์มีข่าวลือว่าเขาจะย้ายออกจากสลาเวียเนื่องจากไม่ได้ลงเล่นมากนักนะครับแต่เขาก็ยังอยู่กับทีมต่อขณะที่ยินดริสตาเนกผู้รักษาประตูมือหนึ่งได้รับบาดเจ็บในศึกยูโร 2024 คินสกี้เข้ามาช่วยสลาเวียด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับโดยเสียไปเพียงแค่ 7 ลูกจาก 19 นัดในลีกเขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกและได้รับความสนใจจากทักษะการเล่นลูกกลางอากาศและปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็วรวมถึงทักษะการจ่ายบอลที่ดีด้วยนะครับข้อตกลงของท็อตแนมในการนำคินสกี้เข้ามานั้นมีมูลค่าเบื้องต้น 12.5 ล้านปอนด์โดยมีรายงานว่าอาจจะเพิ่มขึ้นไปเป็นถึง 16.6 ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งจะทำให้เขากลายเป็นการขายที่แพงที่สุดเป็นอันดับ 4 ในลีกเช็กต่อจากโทมัสซูเชกโทมัสโรซิกี้และอดัมฮโรเซกเมื่อกว่า 1 ปีที่แล้วนะครับเขาใช้เวลาในลีกรองด้วยการยืมไปเล่นให้กับ MFK วิสคอฟก่อนจะย้ายไปอยู่กับ FK พาดูบิชด้วยสัญญายืมตัวอีกครั้งซึ่งเวลาลงเล่นของเขานั้นมีจำกัดมากนะครับแม้ว่าเขาจะมีความสามารถก็ตามคินสกี้เริ่มต้นฤดูกาลในฐานะตัวเลือกแรกของ FK พาดูบิชนะครับก่อนจะโดนใบแดงแต่หลังจากพ้นโทษแบน 4 เกมกลับมาก็ไม่มีอะไรมาหยุดเขาได้นะครับศักยภาพของเขานั้นชัดเจนอย่างแท้จริงมาร์ตินเชเบลทำงานที่พาดูบิชในฐานะโค้ชผู้รักษาประตูและทำงานใกล้ชิดกับคินสกี้โดยกล่าวผ่าน BBC Sport ว่าเขาเป็นมืออาชีพเขาพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเขาก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดได้เพราะว่าเขาทำงานหนักและมันมากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆหรือผู้รักษาประตูคนอื่นๆซะอีก สายพันธุ์ที่แตกต่าง เชบัลมีประสบการณ์หลายปีในการทำงานเป็นโค้ชนะครับเขาได้ทำงานร่วมกับผู้รักษาประตูชาวเช็กหลายคนรวมถึงลูคัสฮอนิเซกจากสปอร์ติ้งบราก้าและยีรีเลตาเซกจากเกตาเฟ่เมื่อต้องให้เขาเปรียบเทียบกันเขากล่าวถึงคินสกี้ว่าเป็นสายพันธุ์ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเขาสนใจแต่ฟุตบอลเท่านั้นและเขาเหมาะกับลีกระดับท็อปของยุโรปมากเขามุ่งมั่นกับประตูของเขาแม้แต่เรื่องกินและนอนแม้แต่ในช่วงสัมภาษณ์เขายังคงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยนักข่าวหลายคนยังพูดถึงเขาด้วยว่าเขาดูฉลาดเกินไปสำหรับนักฟุตบอลโดยเฉพาะในตำแหน่งผู้รักษาประตูเชบัลกล่าวเสริมคินสกี้เคยเป็นตัวแทนของสาธารณรัฐเช็กตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีจนถึง U21 และได้รับการเรียกตัวทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกนะครับในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนแต่ไม่ได้ลงสนามนะครับอย่างไรก็ตามการเปิดตัวครั้งแรกของเขาในทีมชาติชุดใหญ่นั้นเป็นเพียงแค่เรื่องของเวลาเพราะคินสกี้ไม่เพียงแต่มีความสามารถเท่านั้นนะครับแต่ยังทำงานหนักมากอีกด้วยอย่างที่เชบัลกล่าวไว้นะครับคินสกี้มีบุคลิกที่น่าสนใจเนื่องจากเขาเป็นชายที่ทำงานหนักเป็นอย่างมากเขาเปิดรับวิธีการอื่นๆสำหรับทุกอย่างเราใช้เวลาหลายชั่วโมงในการพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการเตรียมตัวต่างๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่โค้ชจะทำงานร่วมกับผู้เล่นแบบนั้นเพราะบางครั้งสิ่งที่เขาทำอาจจะไม่ถูกต้องแต่ในทางกลับกันทัศนคติแบบนั้นทำให้เขากลายเป็นคนพิเศษและมันช่วยให้เขาทำในสิ่งที่เขาทำได้สำเร็จเชบัลกล่าวทิ้งท้าย ผู้รักษาประตูคุณภาพระดับพรีเมียร์ลีกกำลังจะเกิดขึ้นหรือไม่ คินสกี้เติบโตที่ปรากและเคยฝึกฝนกับโค้ชฟิตเนสส่วนตัวในช่วงวัยเรียนผมจำได้ว่าบางครั้งผมก็ขี้เกียจลุกจากเตียงนะครับแต่แล้วผมก็ได้ลงจากรถไปใต้ดินในความมืดและบอกกับตัวเองว่าผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่คินสกี้กล่าวเขาอยากประสบความสำเร็จเหมือนพ่อซึ่งเป็นไอดอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาเลยทีเดียวตอนที่ผมยังเด็กเราไปดูเกมของพ่อจากนั้นที่บ้านเราก็คุยถึงสถานการณ์ต่างๆของเกมและผมว่าเขาน่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้ในแต่ละเกมนะจรรยาบรรณในการทำงานเป็นส่วนสำคัญในการเลี้ยงดูของเขานะครับและพ่อแม่ของเขาก็ยังสอนให้เขารู้จักสงบและมั่นใจในตัวเองการดูสัมภาษณ์ผู้ประสบความสำเร็จหลากหลายสาขาหรือการอ่านหนังสือเกี่ยวกับโคบี้ไบรอันตำนานนักบาสเกตบอลซ้ำแล้วซ้ำเล่ากลายเป็นแหล่งแรงบันดาลใจเพิ่มเติมยังคงมีหนทางอีกยาวไกลนะครับสำหรับคินสกี้ที่จะก้าวไปถึงระดับปีเตอร์ เช็คที่สร้างสถิติเก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกโดยจำนวน 202 ครั้งคินสกี้กล่าวถึงตำนานระดับชาติเอาไว้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะทำซ้ำอาชีพของเขาได้ผมมีเส้นทางที่แตกต่างออกไปแต่ผมหวังว่าจะคว้าโอกาสในอังกฤษได้ในแบบเดียวกับเขาเมื่อพูดถึงสไตล์การเล่นตามที่เชบัลกล่าวเช็คและคินสกี้นั้นไม่ได้มีอะไรที่เหมือนกันมากนักผมอยากจะบอกว่าพวกเขามีบุคลิกที่คล้ายกันเช็คเป็นมืออาชีพที่ยอดเยี่ยมเมื่อเขาทำผิดพลาดในเกมของทีมชาติเขาไม่เคยทำให้ตัวเองตกเป็นเหยื่อจริงๆเขาจะไม่จมอยู่กับความเสียใจคินสกี้ก็เป็นเช่นนั้นเชบัลสนับสนุนให้คินสกี้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองที่ท็อตแนมนะครับและไม่ต้องมาเสียเวลาไปกับการยืมตัวผมคาดหวังว่าเขาจะก้าวขึ้นมาและกลายเป็นผู้รักษาประตูที่มีคุณภาพในพรีเมียร์ลีกจริงๆเชบัลกล่าวทิ้งท้ายต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับว่าเกมแรกในพรีเมียร์ลีกของคินสกี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกมใดและหลังจากนั้นฟอร์มของเขาจะออกมาเป็นแบบไหน ซึ่งเราก็ได้เห็นไปแล้วนะครับในเกมคาราบาวคัพที่เขาได้ลงเฝ้าเสาและก็สามารถเก็บคลีนชีทในเกมที่พบกับลิเวอร์พูลได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมลีกก็อาจจะตามมาในอนาคตนะครับและในช่วงเวลาที่วิคาริโอบาดเจ็บแบบนี้เขาจะสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงเอาไว้ได้อย่างถาวรเลยหรือไม่นั่นเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่นะครับสำหรับเด็กหนุ่มคนนี้เช่นกันส่วนแฟนบอลท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นก็เตรียมดูฟอร์มการเล่นของเขาและคอยเชียร์คอยเป็นกำลังใจให้กับคินสกี้กันด้วยนะครับเชื่อว่าปัญหาผู้รักษาประตูน่าจะดีขึ้นหลังจากนี้ไปจนจบฤดูกาลซึ่งนั่นต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์